น้ำพริกนายมาจัดโปรโมชั่นพิเศษในเซ็ตทดลองขายเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น รับน้ำพริก ยี่สิบ กระปุก และมีให้เลือกมากถึง สิบ รสชาติ น้ำพริกหมูกระจกรสต้มยำ น้ำพริกหมูกระจกต้นตำรับรสเผ็ดมาก น้ำพริกหมูกระจกต้นตำรับรสเผ็ดน้อย น้ำพริกหมูกระจกรสหม่าล่า น้ำพริกหนังไก่แซ่บ น้ำพริกหนังปลาแซลมอนกรอบ น้ำพริกไตปลาแห้ง น้ำพริกหมูกระจกรสกระเพรา น้ำพริกแคบหมูแซ่บ พริกทอด ทั้งหมดนี้ลูกค้าจะได้รับน้ำพริกในกระปุกฝางัดอย่างดี และฟรีออกแบบสติกเกอร์แบรนด์ ฟรีปริ้นสติกเกอร์แบรนด์ และฟรีค่าขนส่งอีกด้วยค่ะ อย่าช้านะคะ โปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้มีจำนวนจำกัดจ้า ลูกค้าสามารถทักหาแอดมินในเพจได้เลยนะคะ มีแอดมินให้ข้อมูลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ